เกมราคา 90 กว่าบาทนะครับผม101มีทอนนะเป็นเกมปัญญาอ่อนที่ผมชอบเล่นมากที่สุดในโลกเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะปัญญาอ่อนยังไงนะฮะ จริงๆแม่งปัญญาอ่อนเลยนะโดยเฉพาะคนเล่นเนี่ย มันเป็นวิธีการเล่นของผมคนอื่นเขาไม่เล่นกันหรอกอย่างเงี้ยจริง อันเนี้ยผมเล่นของผมเองนะครับผมใครจะมาแบบเล่นแบบผมก็ได้นะผมไม่ห้ามนะ มันจะปัญญาอ่อนนะ ก็แบบ ก็รับความเสี่ยงเอาเองนะฮะถ้าปัญญาอ่อนแล้วมันไม่สนุกก็ไม่ต้องเล่นนะฮะ ง่าย <laughs> แต่ถ้ารู้สึกว่ามันเบื่อๆเซ็งๆก็ลองเล่นดูได้นะไม่เสียหายนะมันสนุกดี แล้วทำไมล้อมันไม่เหมือนกันวะเนี่ย <laughs> ลืมเปลี่ยนล้อแน่เลยกู ล้อแม็กมันไม่เหมือนกันนี่แข่งกับซุปเปอร์คาร์โอ้ เหี้ยโหดนะไม่โหดไหม ฟอร์รารี่น่ะนะลัมโบกินี่ <laughs> ไปไหนหมดวะ รอเลยรอเลยเดี๋ยวแม่งมา มายังมาแล้ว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 มันจะไปทางไหนมันจะไปทางไหน ดักเลยดักเลยดักเลยรถลอยดัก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  ไอ้เหี้ยรถพุ่ง เฮ้ยหายไปไหนหมด แรงอ่ะแรงเอ้ยไม่ทัน ไม่มีใครเขาเล่นแบบผมกันหรอกนะเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยชนกูเฮ้ยหนีกันหมดแล้ว หนีกูหมดเลย อะไรวะ หนีกูหมดเลย หนีกันหมดเลยไม่หนุกเลยกลับมาชนกันก่อน กลับมาคุยกันก่อนที่บ้านให้อภัยแล้ว กลับมาก่อนเอ้ยไม่ทัน นั่นแหละเอ้ยชน นั่นแหละหมดยังหมดยัง เอ้ยเหี้ยไม่ทัน ไม่ทัน ไอ้เหี้ยไม่มีใครเขาเล่นแบบผมกันหรอกมีผมเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้ โอ้ยมันชนะแล้วคือถ้ามันชนะมันรถมันจะหายไปเลยใช่ไหมเฮ้ยรถไม่หายว่ะ เฮ้ย เอ้ยนั่นแน่ไม่ทัน หรือว่าไอ้คันนั้นมันคันสุดท้ายโอ้คันนั้นคันสุดท้ายรถมันหายไปหมดเลย โอ้รีตาร์ดดิรอเหี้ยอะไร <laughs> เฮ้ยสนุกนะเว้ยลองเล่นแบบคลายเครียดกันดูบ้างเล่นแบบเอาที่หนึ่งจากบอทอย่างเดียวมันก็ไม่สนุก ต้องแกล้งบอทหน่อย สีสันสีสัน สำหรับผมนี่เกมรถแข่งนี่มันปัญญาอ่อนทุกเกมเลยนะถ้ามันลอยรถมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าบอทมันขับอย่างเงี้ยกูว่ามันปัญญาอ่อนทุกเกมเลยนะ แม่งฮา จริงลองเล่นกันดูบ้างนะครับ <laughs> คลายเครียดไงคลายเครียดเกมเขาออกแบบมาให้เราสนุกคลายเครียด แต่วิธีคนเรามันก็เล่นไม่เหมือนกันนะเฮ้ยหลบเอ้ยอย่า นั่นแหละ <laughs> ยังชอบ <laughs> วู้ฮู้ มันจะจบ event fail ไหมไม่ เอ้ย เฮ้ยหลบแม่งหลบกูทุกคันแล้ว <laughs> ปิ้นเลยลัมโบ เฮ้ยลัมโบนายปิ้นเลย <laughs> เห็นอย่างนี้ EA RX7 ก็400นะครับผมไม่ได้400บวกนะหมายถึง ความเร็ว400กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ้ยไม่ทันเอ้ย <laughs> โอ้ยนิ่งเลย นิ่งเลยเพื่อน นิ่งไปแล้ว เฮ้ยหลบโอ้หลบกันหมดเลย จะสนุกอะไรวะหลบกันหมดเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งหลบกันหมดเฮ้ยจะ ไอ้เหี้ยรถปิ้นเลยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่นกเอ้ยยังต่อได้เหรอ เฮ้ยมันเฮ้ยอย่างนี้มันต่อได้ก็ต่อดิครับ เฮ้ยจะไม่อย่างนี้ มาแล้วโดนไหม ไม่โดน restart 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 ใครเขาเล่นแบบนี้กันไม่มีหรอก ผมว่ามีอ่ะก็คือ1 ใน 100อ่ะจากคนเล่น Need for Speed Heat ถ้ามี100คนก็มีคงประมาณ 1% อ่ะ น้อยมากๆขำ กลับอย่างนี้ต้องย้อนกลับอย่างนี้ต้องย้อนกลับมา ไป300เว้ยโอ้โห แรงนะมึง นี่ไอชนเลย โอ้ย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 เอ้ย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  เอาอีกเอาอีกเอาอีกมัน เฮ้ย ไอ้หลบอ่ะโอ้ยแม่งหลบเอ้ยมันหลบมันหลบ <laughs> ไปไหนวะ โอ้ยอยู่นี่เลยรถลอยเลย เอาอีกเอาอีกมัน เฮ้ยโอ้ยมันหลบคุณผู้ชมอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบกูอย่าหลบกู <laughs> มันหลบกันทุกคันเลย กลัวขนาดนั้นเลย ชนกูหน่อยดี ชนกูหน่อย <laughs> ยกล้อเลย ชนกูหน่อยเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออเอ้ยไม่ทัน ไม่ทันว่ะคุณผู้ชม โอ้ยมันเล่นอย่างนี้แม่งมันจัดเลยปั่นชิบหายปัญญาอ่อนด้วย โอ้ยมันเข้าเส้นชัยกันหมดแล้วอ๋อ เฮ้ยโอ้ย ลีตามันได้สนามเดียวแล้วฮะถูก <laughs> สนามอื่นน่าจะ เขาเรียกว่าอะไร น่าจะไอ้นี่เล่นไม่ได้ปะเอาสนามไหนดีครับตรงนี้มีที่กระโดดนะตรงนี้แต่เกรงว่ามันจะหลบหนีกันหมดเลยเอา ด่านนี้แล้วกัน ถ้าทุกคนเล่นอย่างนี้กันหมดกูว่าบริษัทเจ๊งอ่ะเชื่อกู <laughs> บริษัท EA เจ๊งอ่ะอะไรเงี้ย <laughs> เหี้ย รถบอทแม่ง เดี๋ยวขับไปตรงๆก่อนประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเฮ้ยมีคนตามหลังว่ะ ทางนี้ทางนี้เอ้ย เฉียวบ้าน่ะ <laughs> แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารถมันจะมาแล้วอะ เอ้ยมันมีสี่แยกอันตรายอยู่นี่นะนะที่มันวิ่งกันอยู่ทำไมเราไม่ไปสี่แยกอันตราย นี่ไง มาเอ้ย ไม่ทันไม่ทันกูเนี่ยไม่ทัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยอย่าหลบโอ้โหหลบทำไมวะ อย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบ <laughs> อย่าหลบอย่าหลบ เฮ้ยอย่าหลบโอ้โหหลบเฉยหลบเฉยมีคันหนึ่งมีคันหนึ่งเอ้ยไม่ทัน <laughs> ไม่ทันไอ event fail event fail <laughs> บอกแล้วว่าสนามพวกนี้มัน event fail ง่าย ผมไม่ค่อยอยากเล่นโหรอต้องนานได้แค่เนี้ย ไปเล่นสนามวงกลมยังสนุกกว่าเลยถ้าใครมีสนามแนะนำอยากให้ผมเล่นแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะช่วงนี้หาคอนเทนต์ทำนะครับผม Need for Speed Heat ตอนนี้ Unbound กำลังอัปเดตใหญ่นะครับผม ช่วงนี้เขากำลังเอา โหมดเก่าๆมาให้เราเล่นนะโหมด drag นะครับผมโหมด drag แล้วก็โหมด drift จาก underground 1โอ้ แล้วก็โหมด ตำรวจสู้กับนักแข่งนะจาก Hot Pursuit เฮ้ยให้เราได้เล่นเป็นตำรวจอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวรอดูกันได้เลยรออัปเดตอย่างเดียวนะตอนนี้ ภาค Unbound ภาค Heat ไม่มีละเขาทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> รถ <laughs> คือถ้าผมมองอ่ะขำ ถ้าไม่มองไม่อะไรหรอก ผมเป็นพวก เส้นตื้นกับอะไรที่มันปัญญาอ่อนนะครับผม ไอ้มุกที่คนเขาเล่นกันผมไม่ค่อยขำหรอกแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือ <laughs> ไอ้เหี้ยปิดแล้ว <laughs> ดิ้นเลย นี่แหละความสุขของผม มันจัดเกม90กว่าบาทนะฮะ ไอ้เหี้ยเล่นอย่างครับเล่นอย่างมันเลย เหมือนรถเราแรงไปป่าวะ ถ้ารถเราแรงไป มันเขียนข้อมูลไม่ทันภาพมันไม่มา นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอา ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยโอ้โหโอ้ผ่านกูไปหมดเลยโอ้ <laughs> ปอเช่ปอเช่ ภาษาเยอรมันเขาอ่านว่าปอเช่นะครับผมไอพอดผมก็ไม่รู้ว่าเขาภาษาอะไรนะ เดี๋ยวรถกูไปไหนหมดเดี๋ยวบอทนั่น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 บอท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  ไปไหนจ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น รถอย่าแรงเกินไป ให้มัน render ภาพหน่อย เอาหายหาย <laughs> อ๋อมันจบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อด อดกูอดเฮ้ยมันจริงขออีกรอบหนึ่งอีกรอบเดียววะพอแล้วมั้ง แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้วเกมคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว คุ้มแล้วมาเล่นวันสองวันเลยคุ้มคุ้มคุ้มเกมนี้โหเกมนี้คือแบบแม่งฮาจัดเลยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะถ้าลงมอดอะนะ <laughs> ฟินเลย <laughs> ปกติเขาไม่เล่นกันหรอกย้ำย้ำย้ำ มีผมคนเดียวแหละ ผมดูยูทูบเบอร์ก็ไม่มีใครเขาเล่นกันแบบนี้หรอกนะ จริงๆผมเป็นคนชอบเล่นอะไรแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะเอาจริง คือเอารถมาชนกันเอารถมา คือทำยังไงให้มันดูแบบประหลาดอะให้รถมันลอยอย่างเงี้ยล้อหาย <laughs> แล้วก็ขับอะ อารมณ์แบบเหลือ3ล้อก็ยังขับต่อได้อะไรเงี้ยสนุกนะอย่างนั้นอะ โอเคก็ เอาไว้ก่อนนะครับผมสำหรับเกมนี้เดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับผมว่าจะเปลี่ยนรถแหละ ถ้าใครอยากให้เอารถอะไรมาปู้ยี่ปู้ยำก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้อีกก็รอติดตามชมกันได้เลยโอเคไว้เจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผมสวัสดีครับ